สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ตาชนบทมาแล้วเพื่อนๆ มาวันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าป่า <laughs> เข้าป่าไปเก็บกระเทียมป่านะคะ เข้าป่าในสวน เข้าป่าในบ้าน มาเก็บกระเทียมป่า โอ้ยดูเนี่ยดอกไม้อันนี้ <laughs> ดอกมันสวยนะเดี๋ยวดู โอ้ยปีนี้มันปีนี้ไม่ว่าอะไรนะ ที่ว่ามันมีเมล็ดนะเพื่อนๆ <laughs> มันไม่ตาย มันขึ้นเต็มเลย เพราะว่า มันไม่หนาว เนี่ยดอกไม้อันนี้ดูดิมันขึ้น <laughs> ปล่อยให้มันปล่อยให้มันขึ้นไว้อย่างนี้แหละยายจะได้ไม่ต้องขึ้น แล้วกระเทียมป่ายายจะขึ้นไหมอะ วันนี้จะพาเก็บ เข้าป่าเดินเหยียบ เดินเหยียบนะ เก็บเอาแถวๆนี้นะ ในในสวนในสวนทิวลิปเก็บกระเทียม กระเทียมป่านะคะกระเทียมป่าบ้านยายมันก็จะไม่สวยเท่าในป่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามัน มันมีหญ้าอยู่ด้วย ยายไม่เอาเยอะหรอกเพราะว่า ยายมีของเก่าอยู่อยู่หน่อยนึงจะเอาอันนี้ไปผสมหน่อย เก็บกระเทียมป่าไปทำไมวะวันนี้รู้ไหม <laughs> ของเราเองเราต้องเก็บดีๆต้องเก็บ <laughs> อย่างดีเพราะว่าเอามีดตัดเอาเหมือนที่ป่าไม่ได้เพราะเราต้องการให้ ให้ดอกมัน มันอยู่เนาะ ให้ดอกมันอยู่คือมันจะได้แก่แล้วมันก็จะได้ ขยายพันธุ์ต่อไป เราก็เก็บเอาแต่ใบ อุ้ยวันนั้นยายเห็นเขาทำกุ้ยช่าย เดี๋ยววันไหนได้เข้าป่าอีก ไปกับใครล่ะทีนี้ ยายจะไปเก็บมันลองทำกุ้ยช่ายดู แต่ไม่รู้ว่ามีแป้งเปล่านะ แป้งเขาแป้งแป้งไอ้นั่นอะ แป้งมันนะไม่รู้ว่ามีเปล่า ทำลองทำกุ้ยช่ายดูอยากกินกุ้ยช่ายทอดนะ อยากกินอยากกินนึกถึงตลาดนัด <laughs> ได้ยายขอเก็บก่อนนะเดี๋ยวขอเก็บแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเก็บไปทำอะไร รู้ไหมจะเก็บไปทำอะไร กระเทียมป่าแล้วก็เอาฟันสิงโตแล้วก็เอาไอ้นั่นเออไม่เอาเยอะหรอกกระเทียมป่าไปเอาไอ้นั่นดีกว่า เอากุ้ยช่าย ไปเอาขึ้นช่ายเอ๊ะกุ้ยช่ายเนาะเออ ยายจะแกง จะแกงอ่อม เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นู่นตรงนู้นก็มันทั้งนั้นสวยๆ นี่ก็มันทั้งนั้นแหละนี่ก็มันทั้งนั้นแหละนี่ เดี๋ยวขอเก็บแป๊บหนึ่งก่อนนะ ไปได้แล้วเดี๋ยวไปเอาไอ้นั่น เอาไปเอาเอ่อกุ้ยช่าย แล้วก็เดี๋ยวจะไปหางัดฟันสิงโตจะแกงอ่อม แกงอ่อมตับไก่วันนี้ <laughs> แกงอ่อมหรือแกงขี้เหล็กหรือแกงอะไรแกงอะไรก็คิดเอาเองนะ <laughs> ทีนี้ก็ไปเอา เข้าสวนผักกัน ดอกไม้เริ่มบานแล้วนะคะ เริ่มสวยแล้ว ขณะนี้เป็นเวลา สิบโมงครึ่ง อากาศอยู่ที่ ลบหนึ่งองศานะคะ ลบหนึ่งองศา ไปเอา อีกสักสองวันจะทำการไถดินนะคะแฟนยายเขามาเช็คดินแล้วนี่ เนี่ยมันแห้งอยู่นะ มันแห้งแล้ว ต้องรีบไถถ้าไม่ไถเดี๋ยว เดี๋ยวเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ฝนมาอีกก็เปียกอีกแฉะอีก ไถไม่ได้ มาเอากุ้ยช่าย นี่ตามแนวนี่กุ้ยช่ายทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆตามแนวนี่ เอากอนี้ดีกว่ามันสูงๆเลยกอนี้ดูท่าทางมันจะสูงๆแล้ว <laughs> มีดอาจจะไม่คมหน่อยนะเพื่อนๆมีดทำสวนเด้อไม่ได้มีดตัดกุ้ยช่าย <laughs> มีดทำสวน ไม่ใช่มีดตัดกุ้ยช่ายนะคะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะยายตั้งกล้องหลัง แดดก็ส่อง ทนทนดูเอาเด้อเพื่อนๆ <laughs> ไม่ไม่เก่งไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตไม่เก่งกับเขา พูดเก่งอย่างเดียว <laughs> พูดเก่งอย่างเดียวนะ <laughs> คุณบุญมีเขาบอกว่า คุณบุญมีก็บอกว่าเก็บผักเขาบอกว่าเก็บผัก <laughs> เก็บไปคุยไปเหมือนยายคุยไม่เป็นไม่รู้จะคุยอะไร <laughs> ยายก็คุยได้แต่อย่างนี้แหละเรื่องไร้สาระอย่างนี้แหละไอ้เรื่องสาระสาระคุยไม่เป็นหรอกเด้อ คุยเป็นแต่ไร้สาระอย่างนี้แหละ <laughs> ยาย ทำ <laughs> เห็นยายทำคลิปก็ไม่ใช่ว่าเก่งเด้อไปอย่างนี้แหละไปตามธรรมชาติ <laughs> ตรงนี้มันยังไม่ค่อยใหญ่ไปเอากอเก่าของมันดีกว่า นี่ กอเก่ากอดังกอเดิม <laughs> มันเหี่ยวแล้วนี่มันโดน มันโดนความเย็นเนาะ แฟนยายมาเดินดูดอกผลไม้ไอ้ดอกให้นั่น ไม่รอด ดอกลูกพิษ โดนัทน่ะโอ้ยนี่มันช้ำอ่ะเพื่อนๆมายายขอเก็บก่อนเด้อให้มันยาวเดี๋ยวต้องไปงัดสิงโตฟันสิงโตอีกอ่ะ เดี๋ยวตั้ง เอาไหนล่ะ ได้กดปิดกล้องเปิดได้กดปิดกล้องไปโอ้ยแดดสะท้อน ไม่ได้ปิดนี่หว่า เห็นอะไรอะไรหมดแล้วมั้งนี่ เห็นอะไรอะไรหรือเปล่าเพื่อนๆไม่ได้กดปิดกล้อง นี่นะคะได้กระเทียมป่าได้อันนี้กุ้ยช่าย ไปหาฟันสิงโต เอาอันนี้ด้วยดีกว่านี่ <laughs> มันจะอร่อยไหมล่ะเห็นแล้วมันอยากอ่ะเพื่อนๆเห็นแล้วมันอยาก <laughs> เห็นแล้วมันอยากไปหมด เห็นมันอ่อนๆนะนะ ยอด อันเนี้ย ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยอร่อย อร่อยสุดๆเลย เด็ดยอดมันเดี๋ยวมันก็มีให้กินอีกไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้ไม่เป็นไรยายจะเก็บไว้ ร่องหนึ่งเนี่ย จะไม่พรวนจะไม่พรวนดิน จะเอาไว้ ตรงนี้พรวนเนี่ยตรงนี้พรวน เดี๋ยวแฟนยายจะมาพรวนแล้วเราต้องเก็บพวกนี้กิน ไป พอ เดี๋ยวไปเอาฟันสิงโต ได้แล้วไปไปหางัดฟันสิงโต เดินหาไว้เมื่อวานแถวไหนวะเห็น เมื่อวานเรา เออตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวไปเอากัน ดูผักชียาย ผักชียายไปหมดเลยนี่ ไปหมดเลย <laughs> มันโดน กระเทียมเริ่มสวยแล้ว เห็นไหม มันเริ่มอุ่นๆมาแล้วกระเทียมเริ่มสวยแล้ว ขุดๆทมๆไว้ อืม ก็ได้กิน เนาะ โอ้นี่ในนี้ก็มีนะอย่าเห็นวันนั้นอยู่ไหนวะเนี่ยในสวน เดี๋ยวหาเกินเห็นชวบชวบ เดี๋ยวเดี๋ยว อืมใน ในรังหน่อไม้ฝรั่ง เห็นอยู่แวบๆนี่ ใช้ได้ไหมอ่ะเนี่ยออกดอกแล้วอ่ะ ใช้ได้ไหมอ่ะออกดอกแล้วนี่ ไม่รู้จะอร่อยป่ะนะ ยายไม่อยากได้เลยอ่ะอยากได้อันอ่อนอยากได้อันใหญ่ๆในนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะ นี่มันทั้งนั้นเลยเนาะ โอ้นี่นี่นี่อันใหญ่ นี่นี่นี่อันใหญ่อันใหญ่นี่นี่ ตอนนี้มันราบอยู่กับพื้นเนาะตอนนี้ นี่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  นี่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  เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ โอ้ย ตัดไม่ลึก <laughs> มีคนก็ถามยายว่าทำไมไม่ตัดให้มันขึ้นใหม่โอ้ยอันนี้อยากจะทำลายให้มันเสียหายไปเลยนะเนี่ย มันขึ้นดื้อ รากมันยาวเพื่อนๆต้อง ไม่ต้องอยากให้มันขึ้นใหม่หรอกเนาะ เดี๋ยวเอาครุมาใส่ก่อนครุเดี๋ยวค่อยไปตกแต่ง เดี๋ยวค่อยไปตกแต่งเนาะเก็บใส่ไปก่อน ไป ไปเอาตรงโน้นที่เราหาไว้ นี่ตรงที่เราหาไว้ เนี่ยแบบนี้มัน แบบนี้ดูท่าทางมันจะอ่อนกว่า เนาะ ดูท่าทางมันจะอ่อนกว่าในสวน นี่ มีเยอะมีเยอะฟันสิงโตในบ้านยายนะไม่ต้องห่วง โอ้ย โอ้ย โอ้ เอาไหมอะ เอาไหมอะ ไม่ต้องเอาหรอก นี่กอใหญ่ๆนี่กอใหญ่ๆอึ๊บ อึ๊บอุ้ย นี่ นี่กำลังอร่อยนะคะ ไป ไปต่อ นี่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 อันนี้กำลัง น่ากิน กำลังน่ากินอึ๊บนี่ นี่นะคะเดี๋ยวค่อยไป ทำการ ทำความสะอาดนะตัดก่อน นี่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 โอ้นี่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  นะคะนะคะนะคะ นี่อีกอันหนึ่ง อืม นะคะนะคะ นี่อันหนึ่ง นี่ ฮะ นี่ เต็มกระป๋องแล้วเต็มกระป๋องแล้วแกงไปก็ได้นิดเดียวเองแหละเพื่อนๆเดี๋ยวลองหาดูอีกหน่อย ถ้าไม่มีก็พอ นี่อ่อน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  ตรงนี้มันอยู่ใต้มันอยู่แถวแถวต้นสนมัน มันอุ่น มันก็เลยขึ้นมาก่อนเพื่อนๆ นี่เห็นไหม ตอนงัดตรงนี้นะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะเพื่อนๆ <laughs> ยายเอามาถ่ายอันนี้ให้ดูเนี่ยเนี่ยอันนี้ให้ดู อืม อุตส่าห์อธิบายให้อย่างดีอย่างเรียบร้อยเลยนะผลสุดท้ายคลิปสต็อปไว้ <laughs> เพราะว่ามาตรงนี้มันไอ้นั่นต้นไอ้นี่มันเยอะ ต้นเอ่อ ผักลืมผัวมันเยอะก็เลยถ่ายให้ดูเนี่ยอธิบายอย่างดีอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังเนาะว่าเนี่ยคือต้นเอ่อผักลืมผัวนะอะไรอย่างเงี้ย ต้นมันจะเอ่อ ใบเอ๊ะเนี่ยตรงนี้ไปตรงที่เก่าดีกว่าตรงที่เก่าที่เราอธิบายให้เมื่อกี้มาตรงนี้เดี๋ยวที่เก่านี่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  เมื่อกี้อธิบายตรงนี้ ผักลืมผัวมันจะ ใบมันจะ ลื่นๆมันจะกรอบกรอบอันนี้มันจะคล้ายๆแต่มันไม่ใช่ใบมันจะหยักๆเห็นไหมเนี่ย แล้วใบมันก็จะสากๆดอกมันจะเป็นสีม่วงอันนี้ไม่ใช่นะคะ ผักลืมผัวดอกมันจะเป็นสีขาว นี่ เนี่ย ดูความแตกต่างของมันนะเนี่ยสองอันนี้ นี่ อันนี้ก็กินได้แต่ว่ามันไม่ค่อยอร่อยดอกก็จะมีสามชนิดด้วยกันสีม่วงสีขาวแล้วก็สีเหลือง นะคะเทาเนตเซอร์เทาเนตเซอร์ภาษาเยอรมัน โฟเกเนียเรนเนี่ย อันนี้อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ นี่ เห็นไหม เพียบเลยเนี่ยตรงนี้ อืม โอ้ยไม่รู้คุยถึงไหนแล้วเพื่อนๆ stop <laughs> โอ้ยไม่รู้คุยถึงไหนแล้ว stop โอ้ยอยากจะเป็นลม โอ้ยยายตาอยากจะเป็นลม <laughs> ได้เห็นตอนยายตางัดฟันสิงโตหรือเปล่า คือยายไม่ได้ คือไม่ได้ตัดต่อคลิปนะ คือว่าจะเอาให้มันยาวไปเลย แค่ stop ไว้ stop ไว้ <laughs> ยายพูดไปถึงได้เห็นไหมอ่ะตอนยายงัดสิงงัดฟันสิงโตตรงนี้ได้เห็นไหมไอเราจะย้อนไปดูคลิปอีกก็ย้อนไม่ได้ เพราะว่าคือว่าไม่ได้ตัดไม่ไม่ได้ต่อคลิปเลยนะคือถ่ายถ่ายรอบเดียวจบ เนี่ยตอนท่านน่าเสียดายนะ ถ้าไม่เห็นตรงนี้นะ <laughs> กำลังพูดว่าไม่รู้ได้ถ้าถ้าเกิดได้ยินแล้วก็คงไม่ได้ยินหรอก เพราะว่ายายกำลังจะไปปิดคลิปเห็นวิดีโอมันไม่เดิน <laughs> กำลังจะพูดว่าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ยายตาเมียฝรั่งชนบทด้วยนะคะ <laughs> กำลังจะพูด <laughs> กำลังจะพูดเฮ้ยหาเลยกำลัง กำลัง จะว่าตาย เห็นเปล่าในใช้กล้องหลังกำลังจะพูดแต่ลืมกดคลิป stop ไว้ไงยาย stop ไว้เนาะเออแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึงเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะบ๊ายบาย ยายตาบ้า <laughs> บ้าอยู่คนเดียว ข้างบ้านเห็นเปล่าไม่รู้